หนังสือเสียงวันต่อวันกับพระเยซู บทเฝ้าเดี่ยว สามร้อยหกสิบห้า วัน สู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุข และการสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า เขียนโดยซาร่ายัง แปลโดยคุณมานา วิวัฒน์วิริยะ ในทุกๆวันพระเยซูทรงเรียกให้เราเข้ามาหาพระองค์ แต่เราได้ยินพระองค์หรือไม่ บทเฝ้าเดี่ยว สามร้อยหกสิบห้า วันที่เขียนขึ้นจากประสบการณ์ของซาร่ายัง เมื่อเธอเลือกที่จะนั่งลงเงียบๆกับพระเจ้าพร้อมปากกาและกระดาษในมือ ถ้อยคำเหล่านี้เป็นถ้อยคำที่เปี่ยมไปด้วยความรักที่พระเยซูตรัสกับเราทุกๆวัน หากเพียงแต่เราจะฟังและพร้อมเดินไปกับพระองค์ วันต่อวัน สามสิบเอ็ด มกราคม เราเป็นกำลังและเป็นโล่ของเจ้า เราได้วางแผนในแต่ละวัน และเตรียมวันนี้ให้พร้อมสำหรับเจ้า นานก่อนที่เจ้าจะลุกขึ้นจากเตียง เราได้มอบความเข้มแข็งที่จำเป็นสำหรับทุกๆย่างก้าวของเจ้า ดังนั้น แทนที่จะมัวประเมินเรี่ยวแรงกำลังของเจ้าและนึกสงสัยในหนทางข้างหน้า จงมุ่งมั่นที่จะติดสนิทอยู่กับเราเสมอ เพราะฤทธิเดชของเราจะส่งไปยังเจ้าผ่านการใช้เวลาพูดคุยกับเรา ลูกเอ๋ย จงอย่าเสียพลังงานไปเปล่าๆกับการวิตกกังวลเลย แล้วเจ้าจะมีกำลังและความเข้มแข็งอย่างเหลือเฟือ เมื่อใดก็ตามที่เจ้าเริ่มรู้สึกกลัว จงจำไว้ว่าเราเป็นโล่กำบังของเจ้า และไม่ใช่โล่กำบังที่ไร้ชีวิต แต่เป็นโล่ที่มีชีวิตและตื่นตัวอยู่เสมอ เราเฝ้ามองดูเจ้าอยู่และคอยปกป้องเจ้าจากอันตรายทั้งหลายที่เจ้ามองเห็นและไม่เห็น จงมอบถวายตัวของเจ้าไว้ในความรับผิดชอบและการดูแลของเรา เพราะนี่เป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดที่เจ้าจะสามารถพบได้ นี่แน่ เราอยู่กับเจ้า และจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งหนที่เจ้าไป จากหนังสือสดุดีบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ เจ็ด มัทธิวบทที่ หก ข้อที่ สามสิบสี่ สดุดีบทที่ ห้าสิบหก ข้อ สาม และข้อ สี่ ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สิบห้า ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ พบกันพรุ่งนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ